ครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปสั้นๆนะครับกับเหรียญที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็คือเหรียญ2บาทวาระนะครับซึ่งเป็นเหรียญ2บาทที่ถือได้ว่า มีหลายท่านเลยนะครับเอามาถามนะครับผมก็เลยนำมาทำคลิปให้วันนี้นะครับว่าเหรียญพวกนี้เนี่ยมีราคาหรือเปล่านะครับบางท่านเนี่ยเห็นเป็นเหรียญเก่าๆนะครับพศเก่าๆก็คิดว่าน่าจะมีราคาเยอะนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมไว้เลยว่าเหรียญพวกนี้นะครับราคายังไม่แพงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ซีเกมนะครับครั้งที่13เนี่ยนะครับราคาก็จะอยู่สภาพไม่ผ่านใช้สวยๆแบบนี้เลยนะครับราคา จริงๆแล้วไม่เกิน20บาทแหละแต่ว่าในวงการจริงๆแล้วขายก็ไม่เกิน15หรอกเนาะ ขาย15ก็ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่าเลยเนาะเพราะว่าผลิตมาเยอะนะครับส่วนเหรียญนี้นะก็จะเป็นเหรียญร.9นะครับพระชนมพรรษาครบ5รอบนะครับเหรียญนี้ก็สมัยเด็กๆไอ้นี่ต้องบอกเลยว่าผมเคยเห็นพ่อผมเก็บไว้เยอะนะครับป๊าป๊าผมเก็บไว้เยอะแล้วทีเนี้ยเผอิญผมไปเห็นผมก็เลยด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะก็เลยคิดว่าเงินพ่อก็เอาไปซื้อขนมได้อย่างเงี้ยก็เลยเอาไปซื้อนะครับซึ่งตอนนั้นเองผมเป็นเด็กผมก็รู้สึกเสียดายนะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเหรียญนี้นะครับซึ่งหลังจากที่ผมเป็นเด็กตอนนั้นจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ผ่านมา3ทศวรรษกว่าๆแล้วนะครับก็ยังไม่ได้เอาไปคืนพ่อเลยนะครับก็คิดว่าเอ๊ะเหรียญนี้จะเอาไปคืนดีไหมนะครับแต่ว่า ก็จิกมาแล้วนะครับก็โอเคนะครับอันนี้ให้ท่านผู้ชมทราบไว้ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะ ทั้ง3เหรียญนี้นะครับราคาก็ยังประมาณไม่เกิน20บาทอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะบอกว่าเฮ้ยผมมาโม้หรือเปล่าเอายอดวิวอีกหรือเปล่าไม่นะครับแน่นอนว่าผมไม่เคยโม้นะครับแล้วผมก็เอา ข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับนี่ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเป็นเดี๋ยวผมเอาเหรียญให้ดูนะครับ นี่เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญการแข่งขันกีฬาซีเกมวาระการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่13นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นตั้งแต่ปี2528แล้วนะครับผลิต5ล้านแสดงว่ามีเยอะมาก เหลือมาถึงปัจจุบันแน่นอนเนี่ยอย่างน้อยก็อยู่ที่ผมตั้งเป็นกองเลยอะนะครับเป็น10เหรียญอะ เนาะราคาสภาพไม่ผ่านใช้25บาทแต่ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ใช่ตัวติดนะคนก็ไม่ได้เล่นเยอะใช่ไหมครับไม่ได้นิยมเยอะ ราคาก็หาร2ไปครับ12บาท50ตังค์เนี่ยขายได้อยู่นะ12บาท50ตังค์แล้วก็มีเหรียญพระชนมพรรษา5รอบนะครับเหรียญนี้เดี๋ยวเอาเหรียญนิดนึง นี่ พระชนมพรรษา5รอบนะครับสวยมากผมชอบมากเหรียญนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับก็ ตั้งแต่ปี2530นะครับ ราคาสภาพ UNC หาร2ก็คือ20บาทไม่เกิน20บาทนะเหรียญเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมทราบไว้เนาะเดี๋ยวยังมีอีกอันนึงนะครับเป็นเหรียญ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ 80 ปีกำเนิดลูกเสือไทยนะ 80 ปีกำเนิดลูกเสือไทย เหรียญนี้สภาพไม่ผ่านใช้สวยๆวิ้งๆก็ไม่เกิน 20 บาทเหมือนกัน นะครับ ผลิต 2 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมทราบไว้เลยว่าเหรียญพวกนี้นะครับ ยัง ราคาไม่แรงนะครับเนี่ย ผมมีเพียบเลยนะครับ ยังราคาไม่แรงนะยังมีอีกด้วยซ้ำนี่ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมรับทราบสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ 2-3 นาทีเพื่อให้ท่านผู้ชมรับทราบว่าถ้าท่านผู้ชมมีเหรียญพวกนี้อยู่ ก็เก็บไว้นะครับ ยังราคาไม่แพงเนาะ ยกเว้นบางรุ่นนะครับอันนี้บางรุ่นนะครับอันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นที่เป็นนิกเกิลแล้วก็ขัดเงานะครับ เหรียญที่ขัดเงาเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเหรียญเหมือนกับ แบบเนี้ยผิวมันจะเหมือนกระจกอะนะครับ ผิวมันจะแวบๆเหมือนกระจกนะครับ สะท้อนเงาได้นะ ขัดเงาได้ มันขัดเงามันเลยสะท้อนเงาไงครับ มันจะเหมือนกระจกเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ยหลายพันนะ โดยเฉพาะบางรุ่นเนี่ยราคาเป็นหมื่นเป็นแสนด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญธรรมดาอย่างเงี้ยก็ราคาอย่างที่บอกไป 20 บาท โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เพื่อมาให้ข้อมูลท่านผู้ชมแค่นี้สั้นๆครับ ขอบพระคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ